สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
เคยมีโอกาสมาเยือนรายการ Take Me Out Thailand ในฐานะ love guru สำหรับพิธีกรสาวต้นหอมศกุณตราเทียนไพโรจน์จนเป็นที่ถูกใจชาวเน็ตได้รับเสียงโหวตมากมาย อยากให้ทำหน้าที่พิธีกรประจำรายการ ล่าสุดมีข่าวให้ชาวเน็ตได้ดีใจเบอร์แรง กับบทบาทใหม่ของสาวต้นหอม ไอคอนิกสาวโสดที่จะมานั่งแท่นพิธีกรคนใหม่ ลุยรับไม้ต่อไอซ์อภิษฎาเครือคงคา พร้อมแจกวิชาแซ่บประกบคู่น้าเน็ก เกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงณอยุธยา
ครับเอ่อก็ดีใจมากครับที่ได้เอ่อคุณต้นหอมมาร่วมมาร่วมกับ Take Me Out นะครับ เพราะเชื่อว่าคุณต้นหอมจะเป็นสีสันใหม่ของรายการ แล้วก็เป็นสีสันที่ฟิตพอดีกับรายการแน่นอนนะครับ แล้วก็ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์อภิษฎาด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ก็เอ่อดีใจด้วยที่มีบทบาทหน้าที่ใหม่นะครับ ว่าที่คุณแม่นะครับ แล้วก็ก็หวังว่าหวังว่าจะเอ่อรายการ Take Me Out ในสีสันใหม่นี้ทุกๆคนจะชอบนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานกับบ้านใหม่นะ แล้วก็พิธีกรใหม่สำหรับหอมนะคะ คือเราเราผ่านทั้งทีวีทันเดอร์แล้วก็นาเนกอะแบบประปรายน้อยน้อยมากจนจนหอมก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมหอมไม่เคยร่วมงานกับทีวีทันเดอร์เลยอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบร่วมงานกันจริงจังตั้งแต่ที่ เอ่อนัดหอมเข้ามาคุยก่อน หอมก็รู้สึกว่า ทีมงานไม่ธรรมดา เขามีความตั้งใจในการที่จะผลิตรายการนี้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็การทำงานกับน้าเน็กสำหรับหอมหอมก็ตื่นเต้น บ้านใหม่ทีมงานใหม่พิธีกรใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นความใหม่สำหรับเราอะค่ะ ก็เป็นหนึ่งงานที่แบบท้าทายและอาจจะต้องเรียนรู้กันไปก่อนค่ะ หอมก็ให้นาเน็กทำการบ้านให้อะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านค่ะ ก็ด้วยประสบการณ์ของนาเน็ก ก็ <laughs> นาเน็กก็จะคอยบอกว่า อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นอะไรต่อ แล้วหอมจะต้องเป็นแบบไหน ทีมงานก็จะบอกหอมว่าเขาอยากได้ได้หอมลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ย คือ มันก็หอมค่อนข้างวาไรตี้ แล้วหอมก็จะถามว่าขอบเขตหอมมันไปได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่ได้กลัวในเรื่องการทำงานค่ะ หอมว่ามันเป็นช่วงเรียนรู้กันมากกว่าค่ะ ก็คือเอาจริง ๆนะคะ หอมพยายามบอกตัวเองว่ากรอบมันประมาณเท่านี้ แต่เวลาเจอผู้ชายที่ใช่จริงๆอ่ะ หอมก็ไม่รู้มัน อันเนี้ยหอมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มันก็มีบ้าง มันก็มีมีบ้างที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่นันนี้ก็จะมีเอ่ออันนี้อันนี้ตรงนี้นะหยุดนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่หอมว่ากับกับนันเน็กอะ สไตล์ใกล้เคียงกันหอมว่าไม่ยากค่ะ
ผมมีความสุขมากครับที่รู้ว่าเป็นคุณต้นหอมมาเป็นพิธีกรคนใหม่ใน Take Me Out Thailand นะครับ ผมว่า พิธีกรแต่ละคนที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานด้วยใน Take Me Out Thailand แต่ละคนมีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่เหมือนต้นหอมพาเรากลับไปใน บรรยากาศตั้งต้นก็คือคู่เล่น เหมือนต้นหอมเป็นคู่เล่นที่มันตอบโต้กันรับส่งมุกกัน แล้วก็ทางคล้ายๆกัน เมื่อเช้าเราเจอกันเนี่ยเธอแต่งหน้าอยู่ ผมก็อธิบายความเป็น Take Me Out ให้ต้นหอมฟังแบบง่ายๆที่สุดก็คือ นี่เป็นรายการที่ไม่มีสคริปต์นี่คือรายการสด มันจะมี sequence หนึ่ง สอง สาม สี่นะ และที่เหลือคุณใส่ความเป็นคุณมา และในรายละเอียดคุณไม่ต้องจำเพราะเดี๋ยวผมจะ ผมจะลากคุณไปเอง แล้วผมจะเผื่อ space แล้วคุณเติมความเป็นคุณเข้ามา เท่านั้นเองเราพูดกันแค่นี้จริงๆ แล้วพอขึ้นไป เธอก็ใส่ความเป็นเธอ Take Me Out มันก็มีความเป็นมันอะไรบางอย่าง มันก็เลยกลายเป็น เป็นรูปแบบเดิมแต่มีความใหม่มาก ในปีเอาเราต้องต้องยอมรับว่า Take Me Out มันปรับปรุงอะไรได้ไม่มากนะ เพราะว่ารากฐานของเกมมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันจะปรับเปลี่ยนได้ก็คืออย่างที่บอกคอนเซปต์บางอย่างกิมมิคบางอย่าง โดยเฉพาะพิธีกรที่เป็นคนใหม่ จังหวะใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ซึ่งเมื่อกี้เราผ่านการถ่ายทำมาสองเทปแล้ว ผมภาคภูมิใจมากและอยากให้คุณผู้ชมเห็นเวอร์ชั่นนี้จังเลยครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะได้เข้าดูในในการบันทึกเทปในเทปที่สามหรือเปล่า แล้วคุณจะเข้าใจว่าผมกำลังหมายถึงอะไร
เออหอมช่วยสาวๆมากกว่าค่ะ แล้วบังเอิญว่าสาวๆกับหอมเป็นในทางเดียวกัน คือเขาจะชัดเจนต่อความรู้สึก แล้วก็สเปคค่อนข้างชัดเจน มันไม่ใช่แค่ เขาจะรอให้ผู้ชายมาเลือกเขาอย่างเดียว ถ้าเขารู้สึกว่าต่อให้เขาเข้ารอบแล้ว แต่ผู้ชายมี มีมีตรรกะอะไรบางอย่าง เขาสามารถกดปิดไฟแล้วเทผู้ชายได้เลยหอมรู้สึกว่ามันก็คือชีวิตจริง คือแบบ มันก็ใช่อะเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกอะค่ะ
ครับก็เอ่อเวลากับการออกอากาศคงไม่จริงๆก็คงไม่ต้องพูดแล้วนะฮะ <laughs> อยู่มา สิบเอ็ด ปีไม่เคยเปลี่ยนไปไหนนะครับ ก็ช่อง สาม วันเสาร์บ่ายสองนะครับ Take Me Out ยังไงฝากด้วยครับ ฝากพิธีกรพิธีกรทั้งสองท่านด้วยครับ